โอ้โห สับปะรดทั่วทั้งพื้นที่เลยคุณผู้ชมครับแน่นอนฮะวันนี้ครับกับเปิดวาร์ปธุรกิจสุดว้าวโดยธนาคารออมสินนะฮะจะพาไปเจอกับธุรกิจที่เรียกว่าเป็นเจ้าแรกและก็เจ้าเดียวในประเทศไทยเลยนะฮะที่นำสับปะรดภูแลเชียงรายมาใส่ไปในแป้งพายครับทำให้พายสับปะรดของเขานะฮะมีเนื้อสับปะรดมากกว่าตลาดที่ขายกันอยู่ทั่วไปถึง 90% คุณผู้ชมครับไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะฮะและเขาสามารถเพิ่มมูลค่าของสับปะรดนะฮะได้ถึง 20 เท่าตัวครับจากแต่ก่อนเนี่ยที่ขายได้กิโลกรัมละ 1-2 บาทเท่านั้นนะครับและความว้าวยังไม่หมดเท่านี้ฮะเขาสร้างอาชีพสร้างงานให้กับคนในชุมชนมากกว่า 50 ครัวเรือนและต้องบอกนะครับว่ารายได้ที่ได้เนี่ย1 ล้านต่อปีนะฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับพี่นุกแล้วนะครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีพี่นุกนะพี่นุกนี้เป็นเจ้าของธุรกิจฮัก ณ เชียงราย ผมทราบมานะฮะว่าพี่เนี่ยใช้สับปะรดภูแลเชียงรายทั้งลูกเลยไปทำพายผมไม่เคยเห็นเลยนะว่าแบบสับปะรดจะไปทำพายได้เป็นทั้งลูกอย่างนั้นนะ
ใช่ค่ะ เท้าความเริ่มจากแรก ๆ คือสับปะรดราคาตกต่ำเนื่องจากผลผลิตเขาออกพร้อม
ครับ
ๆ กันเราได้ร่วมกับคนในชุมชนได้เอาสับปะรดทั้งสองสายพันธุ์ทั้งสับปะรดภูแลเชียงรายและสับปะรดนางแลเชียงรายมาศึกษาค้นพบความเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์จึงได้เป็นผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
Two Heart One Product คือผลิตภัณฑ์พายสับปะรดภูแลเชียงรายทั้งลูก
ครับ
ที่ใส่นวัตกรรมเข้าไปที่สามารถที่จะเป็นของฝากจากจังหวัดเชียงราย
อ๋อ
ซึ่งดีต่อสุขภาพและดีต่อใจค่ะ
ครับผมแล้วพูดถึงอัตลักษณ์แล้วก็เอกลักษณ์ที่พี่นุ๊กพูดถึงเนี่ยคือยังไงนะฮะ
คือเราเอาทั้งสองสายพันธุ์นี้มาศึกษา แล้วเราเห็นว่าเขาอะค่ะมีรสชาติที่หวานหอมเนื้อสัมผัสที่กรอบอร่อยค่ะ
ครับ
จึงนำมาพัฒนาให้เป็นขนมพายสับปะรดภูแลเชียงรายทั้งลูกค่ะ
เอาจริงๆนี่ผมจินตนาการไม่ออกนะฮะว่าสับปะรดลูกนึงอ่ะคุณผู้ชมฮะ จะไปทำเป็นพายทั้งลูกได้ยังไงใช่ไหมฮะแต่ว่าผมอยู่ตรงสวนสับปะรดของพี่นุ๊กนี่ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่ามันมีความเป็นไปได้เพราะเห็นไซส์ของมันเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่นะฮะ
เริ่มจากตัวนี้นะคะจะเป็นพายไซส์
ครับ
L ค่ะ ที่เราเอาไปทำพอเอามาปอกแล้วก็เอาไปแปรรูปอบเขาก็จะหดลง
อ๋อจะหดลง
อันนี้คือไซส์ L กับพรีเมียมจะใช้ไซส์นี้ และนี่จะเป็นไซส์ S นะคะ
ไซส์ S ครับผมจะเอามือผมเทียบให้ดูนะคุณผู้ชมว่าเขาเล็กมากเลย
ค่ะ
นะครับก็คือไซส์ที่เราเอาไปทำในตลาดตอนนี้พายสับปะรดนี่ก็มีหลายเจ้านะฮะทั้งเจ้าเล็กเจ้าใหญ่การแข่งขันตลาดนี่ก็สูงเหมือนกันของเราเนี่ยมีความว้าวยังไงแตกต่างจากเจ้าอื่นๆยังไงฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ ที่ว้าวแรกเลยค่ะ คือเน้นว่าเอาสับปะรดภูแลเชียงรายทั้งลูกใส่เข้าไปในแป้งพายชั้นนะคะ
ครับ
เราได้ใส่นวัตกรรมเข้าไปคือเจ้าแรกเจ้าเดียวที่เอาสับปะรดภูแลเชียงรายใส่เข้าไปในแป้งพายชั้น ว้าวที่ 2 เราสามารถที่จะยืดอายุของผลิตภัณฑ์ให้ได้นานถึง 90 วันอุณหภูมิห้องนะคะ
อ๋อ
และแช่เย็นนะคะได้ถึง
ครับ
180 วัน แล้วก็แช่แข็งได้ถึง 1 ปีค่ะ
ว้าวที่3ครับ
ก็คือมีเนื้อพายที่มากกว่าพายสับปะรดเจ้าอื่นถึง
ครับ
100% และที่สำคัญนะคะไม่มีสารกันเสียค่ะ สามารถที่จะทานได้ทุกเพศทุกวัยแล้วว้าวที่
ครับ
4 นะคะ
ว้าวที่4ครับ
เรายังสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าสับปะรด มากขึ้น 20 เท่าตัว และสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนะคะถึง 50 ครัวเรือน มีรายได้เพิ่มมากขึ้นมากกว่า 1 ล้านบาทค่ะ
โอ้ไม่ธรรมดาคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าเรื่องราวความว้าวของสับปะรดภูแลเชียงรายยังไม่หมดเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกระบวนการผลิตด้วยดีกว่าใช่ไหมครับไปครับคุณผู้ชมฮะ
โอเคค่ะ ค่ะ
มาครับคุณผู้ชมครับนี่คือสับปะรดภูแลไซส์ L พอเราได้เสร็จปุ๊บเราปอกเสร็จปั๊บเราทำไงต่อฮะ
เราก็เอามาแปรรูปค่ะ แล้วก็ถึงจะเอามาห่อแป้งพายชั้นค่ะ ทาไข่ค่ะ แล้วก็อบค่ะ
ไอเดียว้าวขนาดนี้แล้วกระซิบหน่อยยอดขายก็ว้าวเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ยอดขายตอนนี้ช่วง high season นะคะ
ครับ
ประมาณเดือน 1-2 แสนบาทต่อเดือนนะคะ
1-2 แสนเลยฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะแล้วผมก็ทราบมาอีกนะว่าพี่นุกเนี่ยนะครับได้เข้าโครงการ Step and Boost Up โปรแกรมกับธนาคารออมสินด้วยใช่ไหมครับได้ประโยชน์ยังไงกับโครงการนี้บ้างครับ
ใช่ค่ะ จากโครงการนี้ค่ะทำให้เราสามารถที่จะ สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ พยายามที่จะใช้ทุกส่วนของสับปะรดให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ จากโครงการนี้เราได้ผลิตภัณฑ์ club soda vinegar พร้อมดื่ม เราใช้แกนสับปะรดมาทำน้ำ club soda และใช้ตาสับปะรดอะค่ะที่เราเอาออกจากตัวลูกเขาอะค่ะ
ครับ ครับ
จากที่เราเคยทิ้งเราได้เอามาพัฒนาเป็น vinegar ตาสับปะรด แล้วเอามา dilute ผสมกันให้เป็น club soda vinegar ready to drink เจ้าแรกในไทยที่เอา waste มาทำให้มี value ค่ะ
ขอเปิดวาร์ปกันหน่อยดีกว่านะครับถ้าอยากจะลองทานเนี่ยติดต่อทางไหนได้ครับพี่นุ๊ก
สามารถที่จะสั่งใน Shopee Lazada
ครับ
หรือว่าจะติดต่อเข้ามาในเพจฮัก ณ เชียงรายได้ค่ะ แต่ถ้าใครมาเชียงรายนะคะ สามารถที่จะหาซื้อได้ทั้งในสนามบินและที่สิงห์ปาร์คค่ะ
ครับ
แล้วก็รวมถึงร้านของฝากสุจินหอนาฬิกาจังหวัดเชียงราย
อยากให้ลองจริงๆคุณผู้ชมนะเมื่อกี้ผมแอบชิมไปแล้วนิดนึงโอ้ต้องบอกว่าอร่อยมากรสชาติหวานหอมหอมเนยขึ้นมาก่อนแล้วก็ได้รสชาติของสับปะรด
ใช่ค่ะ
กัดเข้าไปเต็มคำให้สดชื่นมากเลยนะครับผมเช่นเดียวนะคุณผู้ชมครับถ้ามีไอเดียธุรกิจเจ๋งๆว้าวๆแบบนี้นะครับแต่ว่ายังขาดเรื่องของเงินทุนนะฮะอย่ารอช้าครับผมสามารถติดต่อขอคำปรึกษาเกี่ยวกับสินเชื่อประกันลงทุนนะครับรวมถึงสินเชื่อ SME ได้ที่ธนาคารออมสินทุกๆสาขาเลยนะครับหรือว่าจะเข้าไปติดต่อสอบถามแล้วก็รวมถึงศึกษาข้อมูลต่างๆได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่วันนี้ต้องขอขอบคุณมากจริงๆนะครับพี่นุ๊กครับที่แบ่งปันความรู้ดีๆกับเราในวันนี้นะครับผมและ EP ต่อไปครับผมกับเปิดวาร์ปธุรกิจสุดว้าวโดยธนาคารออมสินจะพาไปเจอธุรกิจไหนเปิดวาร์ปกันที่ใดติดตามให้ดีนะฮะสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ